สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ สูตรคำนวณรัฐบาลไทยนะงวดประจำวันที่เท่าไหร่วันที่ สิบหก สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ อันนี้คือสูตรเก่าหลักร้อยบนหนึ่งตัวหรือว่าวิ่งหลักร้อยบน ซึ่งสูตรนี้เราลงไปให้ในงวดที่ผ่านมา ผลปรากฏว่ารางวัลเขาออก ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่ง เลขศูนย์มาในตำแหน่งหลักร้อยนะคะ โดยสูตรนี้เนี่ยเราย้อนอดีตกลับไปของงวดที่แล้วเนี่ยท่านสามารถไปย้อนดูคลิปวิดีโอได้หรือจะดูตามตรงนี้แบบคร่าวๆ คือเราใช้หลักสิบบนเจ็ดครั้งหรือหลักสิบบนคูณเจ็ด นะ บวกกับตำแหน่งของหลัก หลักสิบบนคูณเจ็ดบวกตำแหน่งหลักสิบล่างคูณหกบวกหลักหน่วยล่าง หนึ่งครั้งแล้วก็อย่าลืมบวกหกคงที่ด้วย ซึ่งเราคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก หกเก้าศูนย์ และ หกศูนย์ นะเราคำนวณได้เลขห้าเนี่ยนะ ผลรวมเลขห้ามาตำแหน่งหลักร้อยของงวดต่อมา อันนี้เราจะไปไวเพราะเราจะพูดแบบคร่าวๆ ถัดมาก็คำนวณได้เลขห้าเหมือนกันนะคะนี่นะคะ เก้า เจ็ด หก สิบสาม บวกกับ สี่ หก ยี่สิบสี่ บวก สอง หนึ่ง สอง เนี่ย นะคะ สามบวกสี่ได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวก อ่า สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ได้เลขห้าเนี่ยนะคะออกห้าศูนย์สี่และสามหนึ่ง อันนี้ก็คือเลขห้ามาตำแหน่งของหลักร้อยบนเห็นไหม อ่าทีนี้นะคะศูนย์คูณเจ็ดได้ศูนย์บวกกับสาม หก สิบแปดบวกหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งบวกหกคงที่แปดบวกหนึ่งได้เก้านะคะเก้าบวกหกได้สิบห้ามันก็จะได้เลขห้าเช่นกัน ออกห้าศูนย์สามและแปดเก้าเนี่ยเลขห้ามาที่ตำแหน่งของหลักร้อยบน ต่อไปนะคะศูนย์คูณเจ็ดได้ศูนย์บวกแปด หก สี่สิบแปดบวกกับเก้า หนึ่ง เก้า แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้ยี่สิบสามก็ได้เลขสามออกสาม สาม หกและสอง หนึ่ง สามมาตำแหน่งหลักร้อยเพราะว่าเป็นปักหลักร้อยบนหนึ่งตัวก็ดูที่แผนกหลักร้อยว่าเดินหรือไม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีวิจารณญาณด้วยนะไม่ได้หมายความว่าสูตรที่มาแสดงจะต้องเดินต่อทุกงวดไม่ใช่หมายความว่ามันเป็นเพียงแค่การคำนวณของสูตรซึ่งการดูการชมเราต้องใช้วิจารณญาณที่ดีของเรา สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะคะบวกกับสอง หก สิบสอง บวกกับหนึ่งแล้วก็บวกหกคงที่หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหกได้สิบใส่ศูนย์ก็คือได้เลขศูนย์ใช่ไหมซึ่งศูนย์นี้ก็มาตำแหน่งหลักร้อยบนของงวดที่ผ่านมาอ่ะทีนี้เราจะมาดูของงวดต่อไปนะคะ ก็มาดูตรงแผ่นชีตนี้ นะ เราก็จะคำนวณไปต่อเลยนะสี่ เจ็ดนะคะ สี่คูณเจ็ดได้ยี่สิบแปดนะคะ บวกกับสี่หก ยี่สิบสี่ค่ะ บวกกับหกหนึ่งหกนะ แล้วก็บวกหกคงที่นะ สี่เจ็ดยี่สิบแปดก็แปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหก ก็ได้ยี่สิบสี่อ่า อันนี้ก็จะได้ผลลัพธ์เลขสี่ ซึ่งไม่รู้จะเดินหรือไม่นะ ก็ใช้หลักสิบบนคูณเจ็ดบวกกับหลัก สิบล่างคูณหกบวกหลักหน่วยล่างคูณหนึ่งหรือหลักหน่วยล่างอย่างเดียวบวกหกคงที่เท่ากับ x อ่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่านี้นะอ่ะทีนี้ถ้าใครจะจดสูตรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงแผ่นชีตนี้เพราะเราเขียนไว้แล้วนะคะ อ่ะ ก็มาดูตรงข้างล่างนี่นะคะเห็นไหมเนี่ย สูตรนะคะหลักสิบบนคูณเจ็ดนะคะ หลักสิบบนคูณเจ็ดเนี่ยนะคะตรงด้านล่างเนี่ย บวกกับหลักสิบล่างคูณหกบวกหลักหน่วยล่างบวกหกคงที่เท่ากับ x นะซึ่งผลว่า เรานำสูตรเก่ามาคำนวณต่อนะ เรานำสูตรเก่ามาคำนวณต่อนะคะก็จะได้ผลลัพธ์ดังนี้ซึ่งไม่อาจทราบว่าตัวที่ปรากฏนี้จะเดินต่อหรือไม่แต่ประการใดนะ ก็จะได้ ตรงนี้นะคะอืม ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะคะไว้พบกันใหม่ขอบพระคุณค่ะ